ที่ข่าวแรกก่อนเลยนะครับที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับจัดพิธีบำเพ็ญกุศลถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชเนื่องในอภิลักขิตสมัย200 ปีนับแต่ทรงพระผนวดในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ ที่ศาลาการประเรียนวัดประชานิยมตำบลกาฬสินธุ์อำเภอเมืองกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานฝ่ายฆราวาสพระครูโสพลวินัยวัฒน์รองเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ฝ่ายธรรมยุตเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีบำเพ็ญกุศลถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชเนื่องในอภิลักขิตสมัย200 ปีนับแต่ทรงพระผนวดในพระบรมราชูปถัมภ์โดยมีคณะสงฆ์ธรรมยุตจังหวัดกาฬสินธุ์นายรุตติศักดิ์รังสีรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นายปดุงศักดิ์อิ่มเอิบปลัดจังหวัดกาฬสินธุ์หัวหน้าส่วนราชการข้าราชการประชาชนและนักศึกษาเข้าร่วมพิธี
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 จุดเทียนส่องธรรมค่ะจุดเทียนเครื่องทองน้อยหน้าพระประธานบูชาธรรมเจ้าหน้าที่อาราธนาศีลพระสงฆ์ถวายศีลเจ้าหน้าที่อาราธนาธรรมพระสงฆ์ถวายพระธรรมเทศนาจบพระสงฆ์อนุโมทนาบนธรรมาสน์ประธานในพิธีถวายเครื่องกันเทศเจ้าหน้าที่ลาดพระภูษาโยงและรองโยงประธานในพิธีทอดพระไตรจำนวน1ไตรเจ้าหน้าที่เชื่อมพระภูษาโยงพระสงฆ์สดับปกรณ์พระสงฆ์ถวายอดิเรกพระสงฆ์จำนวน10รูปขึ้นนั่งประจำอาสนะสงฆ์เจ้าหน้าที่อาราธนาพระปริตรพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จบแล้วประธานในพิธีพร้อมคณะถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์จำนวน10รูปเจ้าหน้าที่ลาดพระภูษาโยงและรองโยงประธานในพิธีทอดผ้าไตรจำนวน10ไตรเจ้าหน้าที่เชื่อมพระภูษาโยงพระสงฆ์สดับประกรณ์พระสงฆ์อนุโมทนาค่ะ